สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ใครได้ที่หนึ่ง จัดอันดับราศี มีลุ้นรางวัลงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นะคะเป็นการจัดอันดับคนดวงดีประจำงวดวันที่ สิบหก ที่จะถึงนี้กันค่ะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ เอาละค่ะ ไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยที่อันดับที่ห้านะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ สำหรับใครที่เกิดในราศีกุมนะคะ จะมีจังหวะขยับขยายการลงทุน เหมาะกับการเริ่มต้นใหม่ ทำสิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมได้ค่ะ ดาวเกตยังเข้าอยู่ แล้วก็ยังวุ่นวายในเรื่องครอบครัวอยู่บ้าง ตรงจุดนี้ต้องระวังกันหน่อยนะคะ มาถึงอันดับที่สี่ค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะ เป็นราศีที่จะมีโอกาสดีๆเข้ามาหา ในเรื่องของสัญญาหุ้นส่วน มีความสำเร็จในเรื่องของการงาน ได้รับผลดีในเรื่องของการเจรจาก็จะได้รับข่าวดีด้วยล่ะค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่สามแล้วนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ ดวงดาวความรักของท่านที่เกิดราศีพิจิกส่งผลดีนะคะ เพราะว่าเป็นธาตุน้ำเหมือนกับชาวราศีกรกฎ จะมีตัวช่วยพ่อสื่อแม่สื่อ สำหรับชาวพิจิกท่านไหนที่ตั้งใจจะสละโสด อยากเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ แต่ชาวราศีพิจิกให้ระวังในเรื่องการงานที่ผันผวน มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้าย การเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะค่ะ ถัดมาอันดับที่สองแล้วนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์จะเจอเรื่องแปลกๆอยู่สองแบบนะคะ ด้านที่ดีจะเป็นในเรื่องของโชคลาภ มีเกณฑ์ได้อะไรมาแบบฟลุกๆ มีเรื่องให้เซอร์ไพรส์ ถ้าพ้นเดือนหน้าไปได้ กลางเดือนหน้าดาวแรงๆไม่มีอีกแล้วค่ะ แต่ระหว่างนี้ดาวเหตุเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ สุขภาพตรงจุดนี้ต้องระวังนะคะ ส่วนเรื่องการเงินเรื่องโชคลาภเรียกได้ว่ารับโชคสองต่อ หาเงินได้เยอะขึ้น แต่ก็ต้องรอให้ถึงเดือนหน้าดวงชะตาถึงจะดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่อันดับที่หนึ่งค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ชาวราศีเมถุนถือว่าเป็นหนึ่งราศีที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการเจรจาติดต่อสื่อสาร มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ใครสมัครงานสอบสัมภาษณ์ อยากจะค้าขายก็จะปิดการขายได้สำเร็จ หากใครเป็นเซลล์พนักงานขาย ยอดขายจะปังมากในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป มีโอกาสที่ดวงการงานและโชคลาภจะพุ่งสูงที่สุดเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของจัดอันดับคนดวงดีประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ